แหนม
เอ้ยเอา
แหนม
เหมามาเลี้ยงกอง
มาเลี้ยงกองได้นะคะ
ท่านสั่งแหนมมายัง
แหนม
เอ้ยเอา
แหนมน้ำนี่แล้วน้ำหมดแล้วค่ะ
น้ำหมดแล้ว
น้ำหมดแล้ว
เราซื้อลูกชิ้นให้พี่ๆที่กองได้ มันเป็นอาหารว่างพอดีเลย
หล่อจริงเบย
ขอบคุณครับ
ลูกอาร์ต
น้ำหมดแล้วค่ะ
น้ำหมดแล้ว
น้ำหมดแล้ว
เต็งซื้อเลยเต็ง
เราซื้อลูกชิ้นให้พี่ๆที่กองได้ มันเป็นอาหารว่างพอดีเลย
โอ้ย หล่อจุงเบย
ขอบคุณครับ
โอ้เอา
ลูกอาร์ต
ชมไม่ได้เลย ชมไม่ได้เลยเบ่งกล้ามใส่ตลอด
เนื้อแบบหอมไป7 บ้าน8 บ้าน มีเป็นกระป๋องไหมครับ
เป็นเนื้ออะไรคะ
เนื้ออะไรเนื้อกระป๋อง
เป็นลูกชิ้นเนื้ออะไรเอ่ย
ชิ้นเนื้อเอ็นจ้า
ลูกชิ้นเนื้อเอ็น
ของเราได้ยัง
ตัวนี้มีตัวนี้แล้วมีตัวไหนคะ
เอาไปแล้วตัวนู้นแล้ว
เอาไปแล้วด้วย โอ้โห มันมีความสุข <laughs>